สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แมวเราที่บ้านกำลังคลอดนะคะ น้องกำลังเบ่งตัวแรกนะคะ ตัวแรกจะคลอดยากนิดนึงค่ะเพื่อนๆ ดูน้องกระวนกระวายน่าดูเลยค่ะ
อ่ะเบ่งลูก เบ่งแล้วเบ่งแล้วเอ้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เออเก่งมาก ออกหรือยังออกหรือยัง
ตัวแรกน้องลำบากหน่อยค่ะเพื่อนๆ คือ น้องคนแรกน้องเอาขาออกนะคะ คุณแม่ก็จะคลอดยากนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจเอาใจช่วยให้กับชาแนลคลอดง่ายๆนะคะพยายามเบ่งมากเลยนะคะ
น้องก็พยายาม
เบ่งอยู่หลายรอบเลยค่ะ ยายก็เอาใจช่วยน้องนะคะ พยายามช่วยน้องเบ่ง แต่ว่าไม่กล้าจับท้องเขานะคะ
ดูค่ะ
นางจะเกร็งตัวแล้วก็พยายามเบ่งค่ะ หลายรอบเลยนะคะ ยายก็จะช่วย น้องเบ่งด้วยอึดอึดอึดนะคะ คือตัวแรกนี่คลอดยากมากเลยค่ะ เพราะว่าแม่ดูดูหางน้องเริ่มออกคือนางคลอดตัวแรกนะคะ
มาแล้วค่ะ
นางก็เอา ขาออกมาก่อนค่ะ เพราะว่าแม่ทำให้ชาแนลคลอดยากมากค่ะ คือแมวที่เอาขาออกนะคะ จะคลอดยากมากเลยค่ะ คุณแม่ก็พยายามเต็มที่นะคะน้อยค่ะ
แล้วเปอร์เซ็นต์รอดก็จะ
เพราะว่ายายเคยทำคลอดนะคะ มีแมวที่เอาขาออกมา คือถุงน้ำคร่ำน้องแตกทำให้น้องเสียชีวิตโมงแล้วนะคะ
ใกล้หนึ่งชั่วโมง
ที่ชาแนลคลอดน้องตัวแรกค่ะ น้องคลอดยากที่สุดเลยค่ะ เพราะพ่อแม่ดูชาแนลพยายามเต็มที่นะคะ ตอนนี้เจ้าตัวเล็กเริ่มออกมาครึ่งตัวแล้วนะคะ
เบ่ง
ชาแนลก็พยายามเบ่งเต็มที่ค่ะ
เบ่ง
เบ่งอย่างหนักเลยนะคะ
เบ่ง
คุณแม่ก็ช่วยค่ะหางน้องเริ่มออกมายาวแล้วนะคะ
เนี่ย
เนี่ยยายๆถ่ายได้ออกมาได้ครึ่งตัวแล้วค่ะ
เบ่งนะ
ถุงที่ห่อตัวน้องแตกแล้วนะคะเพื่อนๆ
เออ
คือพยายามให้น้องคลอดออกมาเร็วๆนะคะ เวลาที่เราทำคลอดแมวเราจะไม่ดึงน้องแมวออกมานะคะเพื่อนๆ เจ้าตัวจิ๋วออกมาแล้วค่ะ น้องออกมาเราก็รีบเช็ดทำความสะอาด ให้ตัวน้องแห้งเร็วที่สุดนะคะ ดูดน้ำออกจากปากและจมูกให้กับน้องนะคะ กลัวน้องสำลักนะคะ พอเช็ดตัวน้องเริ่มแห้ง เราก็ให้ไปกินนมคุณแม่ก่อนเลยนะคะ ยายๆทำคลอดคนเดียวนะคะ
น้อง
ก็เลยทำให้ถ่ายหลายๆช็อตไม่ทัน เนี่ยค่ะ ได้น้องเหมียวมาสามตัวแล้วค่ะ
ทั้งสามตัว
ยายๆยังไม่รู้เพศนะคะ
คุณแม่ชาแนล
คลอดตัวที่สี่แล้วค่ะ กำลังทำความสะอาดและเลียให้กับน้องเป็นกำลังใจให้ชาแนลและลูกๆด้วยนะคะ